นั่นอ่ะ
นี่คือจอมยุทธเด้
ไหน
กดซีซูมได้นะ
แต่ละเว้นนี่โอ้ย
โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
<laughs>
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
อะไร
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 อยู่ไหน
เสียงอะไรกูลดเสียงอะไรเหี้ย
เขียนคำว่าโทบเจอป่ะพี่บู
เสียงอะไร
เชี่ยมันต้องมีแท็กด้านหลังด้วย
เฮ้ย
อย่าลืมดิ
โอ้โอ้ว้าว้ากูจ่อว้าใครปีนเหี้ยเลยวะเหี้ยกูไปแล้ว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 
ไอ้เหี้ย
ใครปีน
พี่โดน
เร็วมึงทำอะไร
พี่โดนเป็นไรผมไม่เข้าใจเฮ้ยมังออกไปแล้วอ่ะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
มาดิไอ้เหี้ยมาดิ
ไอ้ลาวาอยู่ทางซ้าย
เลือดสองร้อยห้าสิบไอ้เหี้ย
คนเดียวเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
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 ใครใครกลัวอะไรใครกลัวอะไรไม่
มั่งกลัวอะไรมั่ง
อุ้ยเดี๋ยวไม่รู้อ่ะ
เอ้า
มีขวานอ่ะ
แล้วหน้ามึงไปส่องขนาดนั้นอ่ะเอาตีมันดิ
ไม่มีไหนไม่เห็นตัวอะไรเลย
ฮะก็เครียดอะไอ้เจฟไอ้มั่งไม่เห็นฮะ
ไม่มึงมาดูจอกูกูไลฟ์
มันหายไปแล้ว
เฮ้ยมั่งมึงทำยังไงกับไอ้สุแมงมุมส้นตีนนี่วะเนี่ย
กูวิ่งหนีมันมันวิ่งมันวิ่งไม่ทันมันวิ่งไม่ทันเราพี่
รู้ดิรู้
ไอ้เจ๊มันกลัวเฮียอะไรไม่มี
เอาเมื่อกี้เป็นตัวเลยนะทุกคนเห็นปะ
เฮีย
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยมันมืดมันมืดเฮ้ยมันมืดอ่ะ
นายมึงเดินขึ้นไปนายมึงเดินขึ้นไป
ไม่ไม่เดินอ่ะมันมืดไอ้เหี้ย
เชี่ย
ไม่มีหรอกตอนเช้าอ่ะเฮ้ยอะไรมันเดินในป่าวะ
เสียงไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่มึงไม่มีไม่มีเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเหี้ยไม่ปล่อยกูปล่อยกู
พี่โดพี่โดเหี้ยอะไร
กูติดบั๊ก
ไม่มีพ่อมึงอ่ะกูรอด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 
เหี้ยอะไรอะ
ลงมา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 เองพี่มึงหยุดคิดมากดิ
เมื่อคืนอะไรวะกูลบหลู่ด้วยกูอะไรกูลบหลู่ด้วย
เหยียบเหยียบ
แจกูลบหลู่ด้วยเว้ยลบหลู่เว้ย
ทุบได้ปะ
จุดจุดไฟให้
อย่าอย่าอย่าฆ่าแก่นะอย่าฆ่าแก่นะกูจะฆ่า
อู้ว่ะอู้ว่ะอู้ว่ะอู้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 ว่ะอู้เฮ้ยแสงเหี้ยน่ะ what
ไหนเฮ้ยพระจันทร์ไงควาย
ไอ้มีม้าว่ะ
วิ่งเข้าไปอาจจะไม่ใช่ม้าก็ได้นะ
โอ้ยเหี้ย
เป็นใคร
เฮ้ยไหนกูไหนกูพี่พี่
ไม่ใช่หมาไม่ใช่หมา
ใช่ปะ
เออ
อาจจะไม่ใช่หมาก็ได้นะ
เข่ากวาง
หมาปะ
หมาพ่อไม่หมายังอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ขยนไตเดนเลยวะทำไมซอมบี้ในน้ำเต็มหมดเลยอ่ะ
ทำไมกูดวงสวยวะหนีไอ้ตัวดำบนบกวิ่งมาเจอไอ้ไทเดนป่าตาย
เฮียเฮ้ยแล้วกี่ดิเฮียเฮ้ยเย็ดใครมันคิดได้วะเฮียโคตรเท่อะ
นี่ไงไม่ตื่นเต้นไว้ละไอ้เหี้ย
เฮีย
เหี้ยไหนลาก่อน
นี้ได้อีกแล้ววอวอ
เหี้ยแม่มันออกจากถ้ำไอ้สัส ใครเปิดประตูอ่ะมึงปิดดิ
โอ้ เจฟ
กูกูใจจะวาย
โอ้ว้าว ว้าว
อะไรอ่ะ
ว้าวเหมือนกู เหมือนกูเห็นอะไรสิ่งที่ไม่ควรเห็นเลยว่ะเมื่อกี้
แม่มึงอ่ะไอ้เหี้ย
เหมือนกูเห็นอะไรในสิ่งที่ไม่ควรเห็นเลยว่ะ
เอาเจเจฟ
ใส่ใจเธอสักนิดก็ไม่เคย
<laughs> ไอ้เหี้ย
ไหนเป็นไร
<laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
ขอหายไปเลยสัส
คุณอินเพื่อนเพื่อนเหี้ยไหนแม่งมาเสียงจิ้งหรีดใส่ ไอ้เหี้ยกรี๊ดแตกเลยเหี้ย
กู เฮ้ยกูดูว่าเพื่อนกูไอ้สัส เช็ดแม่
<laughs>